ไม่ได้ทวงถามคืนเอา
ใช่
ช่วยด้วยน้ำใจ นี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงคิดเป็นแค่อย่างเดียวว่าน้ำใจต้องเป็นเงินเหรอ
อะไรก่อนไปเลยจะไลฟ์สด
โง่ นะ มึงคิดได้แค่นั้นเหรอ
เดี๋ยว
คนที่อยู่เคียงข้างมึงน่ะ อยู่ตลอดมาน่ะตอนที่ลูกมึงหายน่ะ
โอ้ย
ครอบครัวกูอยู่น่ะ
เอ้ย
มึงหนีไปไหน
เอ้ย
คนมาให้กำลังใจมึงอ่ะ ปากเขาพร่ำพร่ำบอกว่า โอ้ยกูคิดถึงลูก คิดถึงลูกไปนั่งแดกเบียร์เขี่ยโทรศัพท์เล่นเหรอ
จัดไปเลยนะเสริม
โอ้ยอีโง่ มึงอย่าให้กูพูดมากนะ บอกริ้วล้อของมึงด้วยคำว่าน้ำใจน่ะเป็นยังไง
เออ ใช่
สันดานมึงน่ะ อย่าใส่ร้ายคนอื่นมาให้มากนะ
ขอบคุณค่ะพี่อินทิรา
เอานิสัยตัวเองไปให้คนอื่นน่ะมันไม่ดีนิสัยเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้น คนเขาช่วยด้วยน้ำใจ จะให้คืนก็ให้ไม่ให้คืนเขาก็ไม่ได้ทวงถามนะ พวกน้องๆไม่เคยทวงถามเลยนะ
อ๋อเดี๋ยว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 นะเสริมสู้สู้นะเสริมสู้ตายนะเสริมไว้ลายสู้ตายสู้สู้ มาหมดเลยขอบคุณพี่อินทิรานะคะขอบคุณพี่อินทิรานะคะอีสัตว์อย่างเงี้ย อีสัตว์ ว้ายอันนี้มาเสริมทัพค่ะเพราะว่าได้ข่าว Exclusive มาพอดีเลยอ่ะนะเสริมเพิ่งจะลงไปประมาณอ่อ ไม่ถึงยี่สิบนาทีมั้งนะมียังแบบม้วนผมรอเพื่อขึ้นมาฟาด อันนี้คือฟังน้าเสริมก่อนนะคะกำลังใจเล็กๆนะคะให้กับน้าเสริมนะคะงัว
เงินที่มึงคืนให้น่ะ มีน้องคนไหน ถามเอาเงินกับมึงกูถามหน่อย
ขอบคุณค่ะพี่
แม่ มึงนี่โอ้ไปเป่าหูริ้วล้อของมึงนี่
ใครแน่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้พี่อินทิราสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮีด้วยจ้า สุขภาพดีดีสุยาง ส่วนคนอื่นก็ดูแลตัวเองไปก่อนนะอืม อ่อนแอก็แพ้ไป <laughs> นะ
โอ้ยต่างๆนานาดีนักดีหนาโอ้อีโง่
อุ้ยอีโง่
อีสัตว์ เอาสมองคิดหน่อย ตอนที่เขาอยู่กับมึงน่ะ ก่อนที่มึงจะไปคัดค้านการประกันตัวน่ะมึงทำไมไม่พูด หืม เขาช่วยอะไรมึงบ้าง เขาทำอะไรมึงบ้าง
เออ
เขาช่วยทำอะไรให้งานบ้านมึงน่ะ
เออ
เมียกูเลยอยากกับคนรับใช้มึงน่ะ
จัดไปเลยนะเสริม
จะให้กูพูดไหม ถามนักข่าวเลยสิ คนไหนไม่ได้ ไอ้กินข้าวฝีมือเมียกูน่ะ
ใช่
กูถามหน่อย
จัดไป อืม
แหม
เออ ใช่
พูดมาแล้วกูโมโหเลยนะ
จัดไปเลยนะ ไม่ต้องเก็บบ่ต้องจงไว้จ้ะ
พวกมึงอยากสงสารก็สงสารไป
ใช่
แต่คนอย่างอีนี่เนี่ยกูไม่สงสาร ทุกอย่างต่างๆนานาประนามประเดเทน้ำเทท่าใส่กูอย่างนี้นะ
โอ้โห เหี้ยเนาะ
ให้ไปบอกพวก เอฟ ซี มึงด้วยนะ
ใช่
นะ
อืม กูเริ่ม
คำว่าน้ำใจมันเป็นยังไง
มันโง่ไงนะ หายใจลึกๆค่ะนะ
คำคำชมสักคำก็ไม่มี
เออ ขอบคุณค่ะพี่อินทิรา
ดีอย่างแต่โอ๊ย
จัดไปเลยนะ
เดี๋ยวก็จะแจ้งจับ
เออ สู้เนาะ
คำชมออกมา เดี๋ยวก็จะเอาลงเย็นให้เนี่ยนี่เหรอคำชมมึง
อืม สารเลวจริงๆเลยนะ
น้องคนไหนมันจะอยู่กับมึง
เออ ให้มันได้ไปอย่างนี้สิ
เขาช่วยมึงแทบเป็นแทบตาย
โอ้โอ้โอ้
สุดท้ายอยากฆ่าเขา
อุ้ย เห็นไหม
ไม่มีใครอยู่หรอก
เห็นหรือยัง เชื่ออีแอดหนิงหรือยัง ฮะ ขู่ฆ่าเลยนะ ไอ้จกกลัวเลยอ่ะ เห็นไหม ใครจำได้กดหนึ่ง เนี่ย อึดอัดมานานแล้วนะ มาเสริมทัพน้าเลยนะเนี่ย ตอนแรกก็กะว่าจะพูดนั่นแหละ อุ๊ย ลุงเชิดเขาก็ท้วงไว้อะ ลุงเชิดขายดีนะ ช่วงนี้ใครมีลูกเล็กเด็กแดงเรียกใช้ลุงเชิดได้นะ เออ เมียแกชื่อยายเขียว อืม พอลูกร้องปุ๊บเรียกเชิดเลย ลุงเชิด อ้าว ไปไหนมาลุงเชิด อย่างเงี้ย ลูกคุณจะร้อง ร้องร้องอยู่เงียบเลย เนี่ย เนี่ยรอเลย รอที่จะมาเสริมทัพเลยนะ รู้มานานแล้วเนี่ย อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ ให้น้าเขาเปิดก่อนเลย อืม
ถ้าอยู่ไป ตายแน่
ตาย
เป็นอย่างนี้นะ
อืม
มึงเข้าใจไหม
เออ มึงเข้าใจปะ
ไปกอกหูริ้วล้อของมึงให้ดีๆนะ บอกดีๆ
<laughs> กรอกดีๆนะจ๊ะ
บอกมาดิ บอก มาตั้งแต่ต้นแต่แรกดิ
อืม
มึงจะมาพูดทำไมมึงจะมาพามทำไม
ว้าย
ตอนปลายเหตุนี่ อ๋อไม่มีญาติพี่น้องอยู่เคียงข้างโอ้ยอีสัตว์
อุ๊ย
บอกเลยนะ ใช้สมองคิดคิดคิด มึงอย่าใช้อวัยวะเพศมึงคิด
ว้าย
เข้าใจไหม
เออ ได้ดั่งใจชอบจริงเลย
สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ
เอ้า อย่าเพิ่งไปสิ อยู่ก่อน
แล้วใครที่เข้ามาบ้านมึงน่ะ
เออ รีบไปไหนล่ะ
มึงเป่าหูเขายังไง
เออ ฮะ
เป่าให้เขามาด่ากูเนี่ย
เออ
เป่าหูเขาทั้งที่กูไม่ได้ยุ่งอะไรเลยนะ
อีสัตว์ว่าซั่น
เขาก็มาด่ากูไอ้คนร้อยเกินนะเขาออกมาพูดแล้วออกมายอมรับแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้ มีเรื่องหมันหมางอะไรกับกู แต่มึงเสือกดันเป่าหูเขาให้พูด ให้ด่ากูให้เกียรติกู
นั่นไง
เดี๋ยวนี้เขาออกมายอมรับแล้ว
อืม
หลังไม่
สารเลวจริงๆเลยอ่ะ
หลังไม่น่ะ
เขาไม่อยากยุ่งละ
เขาไม่อยากยุ่ง
อืม
เพราะไม่ได้ ไม่ได้รู้
อุ๊ย
เรื่องของกูเลยมีแต่มึงแหละไปกอกหูเขาให้เกียรติกูให้ชังกู
อืมจัดเลยนะ
นะ
อืม
บอกริ้วล้อของมึงด้วย
เออใช่
นะ
อืม
ให้ให้ไป คิดใหม่ด้วยคำว่าน้ำใจเนี่ยกูก็บอก
เออ เออ
ไอ้จน ตอนจบคลิป ใกล้จะจบคลิปกูก็บอกอยู่แล้ว
เออ
เงินที่มึงให้คืนน่ะกูไม่ได้ถามเอากูไม่ทวงเอามึงไม่ให้กูก็ไม่เอากูไม่ได้คิด จะเอาเลย
นี่กูม้วนผมตั้งแต่เช้าเลยนะเนี่ย
นะ เขาช่วยด้วยน้ำใจถ้ามึงให้เขาก็เอาแต่
อืม
อันนี้ มึงคิดว่ากูจะไปแบ่งเอาเงินกับมึงเหรอ
อืมอีสัตว์เนาะ อือฮึ
ผลประโยชน์อะไร
เออ
มึงคิดว่ากูจะไปแบ่งเอาเงินกับมึงเหรอ
อืม
ฮะ โอ้โห คิดได้ต่างๆนานา ไอ้คนที่ฟังที่ไอ้ออกมาพามด่า นะ มึงมึงโทรถามแม่มึงดีๆนะโทรถามแม่มึงดีๆ นะ
I feel good <laughs>
ว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่าที่กูพูดออกมาเนี่ยตอนต้นนะทำไมไม่พูด
เดี๋ยวก็สับมือตัวเองหรอกนะ
มาพูดในตอนน้องจากไปน้องจากไปน้องไปอยู่กับฝั่งจำเลยน้องไปอยู่กับฝั่งจำเลย ทำไมเขาถึงไป
อืม
มึงถามแม่มึงหน่อยดิ
<laughs>
อีโง่อีสัตว์